มาตั้งแต่กี่โมงคะ
อ๋อเพิ่งมาเมื่อเช้า
เพิ่งมาเมื่อเช้าเลย ตั้งใจมาดูประเด็นอะไรคะ
คือบัตรมันผิดปกติ คือได้คือครั้งนี้ได้ทำเกี่ยวกับอันนี้ด้วยเป็นกรรมการ
อ่าเป็นกรรมการประจำหน่วยเหรอคะ
อ่า ไม่ใช่หน่วยของเขตหนึ่งเป็นของเขตสองเลยแต่ว่า
เป็นคนเขตสองแต่ชลบุรีเหมือนกัน
ใช่แต่มันแปลกทุกอย่างมัน
อ่าเช่นอะไรบ้างอธิบายเลยค่ะได้กรรมการประจำหน่วยนะแต่พี่ก็อยู่เขตสองเดี๋ยวอธิบายหน่อยว่าที่เห็นที่แบบนี้มีอะไรผิดปกติบ้างคะเริ่มต้นที่อะไรดี
เอา ตั้งแต่สายรัดเลย
ค่ะทางสายรัดค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยๆไปทีละจุดนะสายรัดบนหีบใช่ไหมคะ
ใช่
ผิดปกติยังไงคะ
เอาอย่างกล่องนี้นะ กล่องเนี้ย มันมีมันมันมีรูใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่มีการผ่านรูออกมาเป็นการร้อยเลย
อ่า
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ นั่นอะลังพวกนั้นอะ
ลังอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูสายรัดกันก่อนอ่าลังที่อยู่นอกรั้วนะคะด้านขวานะคุณผู้ชมที่อยู่นอกรั้วไกลๆอะค่ะ
นั่นแหละมัน เขายังไม่เขายังไม่มีสิทธิ์เอาอะไรออกไปทั้งสิ้น
เป็นยังไงคะ อ่า
บัตรต้องอยู่ในนั้นต้องโดนล็อกรัดสายสายรัดอย่างนี้
ต้องมีสายรัดสีฟ้าที่อยู่บนหีบนะคะ
ใช่ ใช่
แต่ว่าตอนนี้ที่เราเห็นนะบางหีบก็มีบางหีบก็ไม่มี
อันนี้แหละที่ทำให้สงสัย
ผิดปกติ
ผิดปกติเพราะว่า กระดาษทุกใบที่ไม่ได้ใช้ต้องเจาะเจาะหมดทั้งหมดและที่อันที่นับก็ต้องเจาะรูว่าได้ผ่านการนับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องอยู่ในนี้จนกว่าจะเหมือนกับเราต้องไปรวมกับจุดใหญ่ นับคะแนนกัน
อีกทีหนึ่ง
สดอีกทีนึงแต่คราวนี้มันโดนหมดแล้วอ่ะเห็นไหมแต่ละใบไม่มีนี่เลย
ค่ะ
ไม่มีสายรัดเลย
ค่ะเน้นเน้นหีบนะคะเน้นหีบสีขาวนะคะก็จะเห็นได้
เนี่ยเห็นไหมมันไม่มีสายรัดมีน้อยมากที่มีสายรัด
ค่ะ
เออนั่นแหละค่ะ
ค่ะส่วนสายรัดที่เราเห็นอยู่แบบนี้ค่ะอ่าเดี๋ยวพี่ม่อนจับภาพที่สายรัดด้านล่างสีฟ้านะเขาบอกว่าบางอันมีรายชื่อกรรมการอยู่บางอันไม่มีมันผิดปกติด้วยไหมคะว่าทำไมมีรายชื่อกรรมการแล้วมามาทิ้งกว้างกันไว้แบบนี้คะ
มันต้องมีรายชื่อคนที่ประจำอยู่ตรงจุด ตั้งแต่หัวหน้าหัวหน้าแล้วก็มาคนนับคนเขียนคนขานแล้วก็คนที่เป็นคนเปิดบัตร
อ่า
แต่มันไม่มี มีไม่ครบมันต้องครบถึงจะไปผ่านการตรวจสอบของบ้านสวนได้
ค่ะ
นะ
แบบนี้คือผิดปกติแน่นอน
ผิด แน่นอนมันการตัดออกมาก็มันจะมีมันจะอันนี้มันจะมาตั้งแต่ตอนแรกที่เราได้รับกล่อง
ค่ะ
อ่าตอนได้รับกล่องเราก็ต้องเซ็น
อ่า
ตัดออกมายังไงมันก็ต้องมีลายเซ็น
แล้วลายเซ็นจะมาโดดแบบนี้ไม่ได้หรือว่าลายเซ็นแบบเซ็นเตรียมไว้ก่อนได้ไหมคะ
มัน ไม่ได้เพราะว่าตอนเขาให้เซ็นตอนรัด
อ่า
เออ
ขอยืนทางนี้ชิดล้วนหน่อยค่ะชิดล้วนหน่อยค่ะโอเค
ไม่อยากให้เห็นหน้า
พอ มีอะไรอีกคะที่แบบรู้สึกว่าผิดปกติอะ
คือตรงคืออาจจะถ้ามองจากตรงที่จุดที่อยู่ตรงนั้นอะมันไม่ผิดปกติเพราะว่าเราอย่างหนึ่งว่ามีผู้สังเกตการณ์ที่คอยดูแบบ จี้เลยใบหนึ่งเขาก็ไม่ยอมเพราะบอกไม่ได้ต้องนับใหม่ต้องนับใหม่
ค่ะ
แล้ววันนั้นมันมันมีเหตุที่ไม่คาดฝันคือพายุ
อ่าฝนตกหนัก
พายุ หนักพายุเข้ามาแล้วว่ามันก็ยังมีคนที่ขานขานคะแนน
ค่ะ
พอขานคะแนนแล้วปุ๊บ เสียงมันอะก็เลยทำให้การมีการกามั่วแต่ต้องขอยอมรับกับกลุ่มไอลอว่าไม่ยอม ไม่ยอมอย่างเดียวว่านับใหม่นับใหม่นับใหม่ทุกคนต้องนับใหม่พี่ได้กลับบ้านตีหนึ่ง
นี่หนูก็เดินมาถูกคนถูกจุดจริงๆเลยนะมาเดินมาถามแล้วแบบไม่ทราบว่าเป็นกรรมการประจำหน่วยด้วยนะคะ
คือไม่
แต่ว่าเป็นคนละหน่วยกันนะคะ
คนละหน่วยคือครั้งนี้ที่ยอมไปเหนื่อยเพราะอยากจะเห็นกับตาตัวเองไงเออก็เลย
ค่ะ
ยอมเหนื่อย
แต่ตอนนี้ก็คือได้เห็นกับตาตัวเองอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ค่ะ ยังอยู่กันยาวเลยไหมคะ
ยาวค่ะ
โอเคขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ